ชาวต่างชาติถึงกับตะลึงทุกคนเมื่อมาเห็นช็อตเด็ดของประเทศไทยทุกคนบรรยากาศวิวของเมืองไทยทุกคนว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้น้องรัฐมีคลิปอยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันทุกคนเป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวประเทศไทยทุกคน ตะลึงในสิ่งนี้ทุกคนว่าจะรู้สึกแบบใดทุกคนเมื่อมาเที่ยวประเทศไทยแล้วมาเห็นอ่ะวิวทิวทัศน์บรรยากาศหรือว่าช็อตเด็ดของฝั่งไทยทุกคนว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคนมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะก่อนจะไปชมคลิปน้องรัฐต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะที่นำคลิปเพิ่นมา reaction หรือว่ามาเผยแพร่ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะอ่าปฏิกิริยาของชาวต่างชาติเมื่อมาเห็นอ่าวิวหรือว่าช็อตเด็ดของเมืองไทยทุกคนเป็นสถานที่ที่ดังทุกคนในประเทศไทยนะทุกคนมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนไปกันเลย ว้าวทุกคนเปิดมาหน้าแรกก็แบบอลังการเลยทุกคน โอ้โหท่ามกลางนักท่องเที่ยวแล้วก็วิวด้านหน้าคือแบบโอ้โหอลังการอะดิทุกคน ว้าวทุกคน คือนักท่องเที่ยวนะทุกคนแบบพากันยืนขึ้นหมดทุกคนจับโทรศัพท์เพื่อมาถ่ายวิวบรรยากาศทุกคนโอ้โหป๊าดมุมนี้แฮ่งงามเนาะทุกคน คือแบบสถานที่นะทุกคนเป็นวัดอ่าวัดอรุณใช่ไหมทุกคน คือแบบงามแรงอะเดะทุกคน ก็คือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงทุกคนโด่งดังทุกคนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวหลายทุกคนสถานที่นี้นะทุกคน คือแบบโอ้โฮสว่างไสวแรงเลยทุกคนว้าวทุกคน คือแบบนักท่องเที่ยวก็แบบโอ้ทุกคนก็คือแบบนักท่องเที่ยวนะทุกคนคือแบบอ่าพากันหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิวบรรยากาศเบิดทุกคนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นวิวที่สวยงามทุกคน โอ้โฮคือนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายแรงอะเดะทุกคนว้าวทุกคน อลังการมากทุกคน คือแบบนักท่องเที่ยวมาหลายแบบหลายแรงเลยทุกคน
นะครับ พอถึงวัดอรุณแล้วนักท่องเที่ยวทุกคน
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวแบบ
นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ
มีแบบหลายแรงเลยทุกคน มีคนไปคนมามาไปมาไปมาไปมาทุกคนคือแบบ
ใครมีมือถือนี้ต้องหยิบขึ้นมาถ่ายรูปนะครับผม
หลายแรงทุกคน
เกือบทุกคนเลยล่ะครับ
คือแบบเห็นแล้วแบบโอ้โฮประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบน่าเที่ยวมากเลยนะทุกคน ว้าว
นี่ครับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเรือ
คือเป็นวิวที่แบบงามแรงนะทุกคน
จาก ท่าเรือ
ด้านหน้าก็จะเป็นแบบตึกก็มีแต่ตึกแบบโอ้โหอลังการแรงทุกคน
วัดอรุณนะครับ ผมก็เยอะ มากๆนะครับ
ตึกสูงมากทุกคน
นี่ครับสวยมากทุกคนดู
ดูสิทุกคน อ่านักท่องเที่ยวแบบ
นี่ขนาดยังไม่มืดเลยนะ
หลายแน่นแรงนะทุกคน ก็คือแต่ละคนนะทุกคนละสายตาบ่ได้ทุกคนเมื่ออ่ามาเห็นบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศครับผมวัดอรุณ
ดีๆแนวนี้เนาะทุกคน
สวยมาก
โอ้โหทุกคน
ดูนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย
คือเป็นภาพบรรยากาศที่แบบสวยงามมากทุกคนอ๋อเป็นอ่าบรรยากาศที่แบบกำลังพอดีนะทุกคนเป็นอากาศเย็นนะทุกคนลมเย็นเย็นทุกคนได้มาอ่าสัมผัสทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศทุกคนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดีๆจั่งซี้ทุกคนก็คือแบบรู้สึกแบบ friendly ทุกคนผ่อนคลายทุกคนได้มาแบบพักผ่อนมาเที่ยวแบบโอ้โฮได้มาเที่ยวแบบสบายใจทุกคนผ่อนคลายนะทุกคนก็คือน้องรันเห็นแล้วยังแบบสุดยอดนะทุกคนสถานที่นี้นะซึ่งน้องรัฐก็ได้ไปแล้วทุกคนก็คือแบบสถานที่นะแบบโอ้โฮอลังการเลยทุกคนแฮ่งเป็นยามแลงนะทุกคนที่เพิ่นเปิดไฟแล้วนะทุกคนก็คือแบบเฮ็ดให้เราแบบรู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบอยู่ในอ่าเมืองใหญ่ทุกคนอยู่ในแบบเมืองสวรรค์นะทุกคนคือแบบอ่าสิว่าจั่งใดดอกทุกคนท่ามกลางดอกไฟหลายๆทุกคนมันเฮ็ดแบบให้รุ่งเรืองศิวิไลซ์นะทุกคนคือน้องรัฐเห็นแล้วแบบคิดฮอดทุกคนยังอยากไปอีกเนาะทุกคนโอ้โฮทุกคนก็บ่แปลกใจว่าเป็นหยังนักท่องเที่ยวจึงมาเที่ยวหลายทุกคนเพราะว่าทุกคนเพราะว่ามันน่าเที่ยวนะทุกคนประเทศไทยมีสถานที่หลายๆสถานที่ทุกคนโอ้โฮทุกคนสวยงามมากบรรยากาศทุกคนอืมว้าวตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานนะทุกคนขนาดสะพานเพิ่นยังแบบอลังการนะทุกคนเพิ่นแบบประดับประดาด้วยดอกไฟนะทุกคนหลายสีแบบอ่าเป็นสะพานที่ทันสมัยนะทุกคนคือแบบเห็นแล้วยังโอ้โฮคือสะพานเพิ่นน่ะทุกคนคืองามแรงอีหลีทุกคนอันนี้เห็นแล้วยังสะพาน โอ้ ทุกคน คือชาวต่างชาตินะทุกคนพากันยืนหมดทุกคนนักท่องเที่ยวนะบ่มีไผนั่งเลยทุกคนเพราะว่า ตะลึงนะทุกคนมาเห็นสิ่งที่แบบอลังการนะทุกคน โอ้ ทุกคนด้านนั้นก็จะเป็นต้นไม้ทุกคน โอ้โฮ บรรยากาศนะทุกคนยามแลงนี่แบบดีแรงนะทุกคน อืม ทุกคน โอ้ ท่ามกลางแม่น้ำก็จะมีเรือของนักท่องเที่ยวทุกคน หลายแรงอีหลีทุกคนเห็นแล้วแบบ โอ้โฮ ออนซอนนะ ป๊าด ทุกคนเอ๋ย คือน้องรัฐสังเกตนะทุกคน คือแบบขนาดในเมืองนะทุกคนยังแบบต้นไม้ของเขาเจ้าน่ะหลายแรงเลยทุกคน เป็นภาพที่แบบเห็นแล้วก็แบบ คืออยู่ในธรรมชาตินะทุกคน คือแบบ โอ้โฮ มีต้นไม้ใบหญ้าเขียวแบบเขียว เขียวงามโลดนะทุกคน ว้าว ทุกคน ด้านหน้าแม่นตึกหยังทุกคน คือใหญ่แรงอีหลีทุกคน โอ้โฮ ทุกคน บรรยากาศทุกคนในเมืองใหญ่ คือลมพัดไปพัดมาทุกคนคือสิแบบบรรยากาศดีนะทุกคนในช่วงยามแลงนะ ว้าว ทุกคนจ๋า Amazing Thailand ทุกคน โอ้โฮ สวยงามมากทุกคน ว้าว โอ้โฮ ทุกคนมุมนี้แฮ่งงามทุกคน อลังการอีหลีทุกคน ว้าว ทุกคน อะไรจะสวยขนาดนี้ โอ้โฮ เป็นภาพที่หลายๆคนแบบเห็นแล้วประทับใจนะทุกคน คือแบบมันแม่น อ่า ตึกหยังทุกคน คือแบบงามแรงอีหลีทุกคน สว่างไสวแรงดอกไฟหลายรุ่งเรืองอีหลีทุกคน โอ้ ทุกคน อลังการมากทุกคนประเทศไทย เห็นบ่ทุกคนคือแบบนักท่องเที่ยวเพิ่นหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปทุกคนเป็นสถานที่แบบเด่นนะทุกคน คือแบบท่ามกลางอ่าดอกไฟรุ่งเรืองทุกคน คืออยู่ในแบบ อ่า สิว่าจั่งใดอยู่ในโลกจินตนาการทุกคน คืออยู่ในเมืองสวรรค์ทุกคน ขนาดเห็นบรรยากาศนะทุกคนคือแบบโอ้โฮทุกคน ท่ามกลางการล่องเรือนะทุกคน มาเห็นวิวแบบงามๆแนวนี้ทุกคน คือเห็นแล้วยังแบบรู้สึกแบบออนซอนนะทุกคนประเทศไทยนะ เป็นเมืองที่เจริญอีหลีทุกคน อันนี้น้องรัฐเว้าเต็มปากเลยทุกคน เป็นเมืองที่แบบเจริญไปหลายแรงอีหลีทุกคน สวยงามแรงอีหลีทุกคน คือแบบเรือเขาเจ้าก็ล่องแบบหลายแรงอีหลีทุกคน กลับไปกลับมานะทุกคน คืออันนี้น้องรัฐเห็นแล้วยังแบบออนซอนนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นแต่ละสถานที่ทุกคน คือเพิ่นล่องเรือมานี่ทุกคนเป็นระยะไกลแล้วนะทุกคนแต่ บรรยากาศทุกคนท่ามกลางการล่องเรือนะทุกคน คือแบบมีแต่หม้องงามๆทุกคนเบิ่งแล้วแบบสะอาดหูสะอาดตานะทุกคน ว้าว ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบเห็นแล้วแบบอยากไปอีกนะทุกคน ไปแล้วก็อยากไปอีก ไปแล้วก็อยากไปอีกทุกคน อยากไปสัมผัสหลายๆบ่อนทุกคน โอ้โฮ อลังการงานสร้างอีหลีทุกคน เอาละเนาะทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะทุกคน คือบรรยากาศดีหลายทุกคนดีแรงอีหลีทุกคนบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังชาวต่างชาติตะลึงนะทุกคน ขนาดน้องรัฐยังตะลึงทุกคนมาเห็นสิ่งนี้นะ แฮ่งยามแลงทุกคน ยามแลงแฮ่งบรรยากาศดีทุกคน อันนี้ยอมรับเลยว่าประเทศไทยเพิ่นมีสถานที่หลายอีหลีทุกคน สถานที่งามๆ สถานที่น่าเที่ยวทุกคน คือน้องรัฐนี่ทุกคนยังบ่ทันไปเที่ยวอ่าหลายหม้องซะทุกคน คือน้องรัฐถ้ามีโอกาสน้องรัฐก็อยากไปเที่ยวหลายๆสถานที่ของประเทศไทยนะทุกคน ก็คือบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังนักท่องเที่ยวจึงมาเที่ยวประเทศไทยหลายทุกคน คือหลายๆคนที่เขามาเที่ยวประเทศไทยล้วนแต่อึ้งหรือว่าทึ่งในสิ่งที่ตัวเองเห็นทุกคน เพราะว่าทุกคนประเทศไทยมีหลายๆบ่อนที่เฮ็ดให้แบบหลายๆคนแล้วก็ดึงดูดเข้ามาเที่ยวทุกคน เพราะว่าแต่ละสถานที่มันก็มีความงามมีความแตกต่างต่างกันทุกคน คือบ่ว่าจะเป็นความปลอดภัยหรือว่าความสะดวกสบายของฝั่งไทยนะทุกคน อันนี้น้องรัฐเห็นแล้วยังแบบต้องขอชื่นชมประเทศไทยทุกคนที่เพิ่นแบบอ่ามีความเอาใจใส่หรือว่ามีความปลอดภัยทุกคน อันนี้แหละที่เฮ็ดให้ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวไว้วางใจประเทศไทยนะทุกคน เอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาทุกคนมาเบิ่งมาชมเนาะบรรยากาศทุกคนท่ามกลางอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าท่ามกลางอ่าสถานที่โด่งดังของฝั่งไทยทุกคนว่าชาวต่างชาติจะรู้สึกแบบใดทุกคนเมื่อมาเห็นสิ่งนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐต้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย